สวัสดีครับ วันนี้ครับมาในหัวข้อที่น่าสนใจมากๆครับเขาเรียกเรื่องของหลักฐานสำหรับการสร้าง ความเป็นไปได้ในอนาคตครับ <coughs> วันนี้ครับจะมาจากพระวจนะพระเจ้านะครับในพระธรรม1โครินธ์บทที่2ข้อที่9ครับมาดูกันครับว่าพระคัมภีร์ตอนนี้พูดเรื่องรักพระองค์ครับ พระเจ้าตอนนี้นะครับ มุมมองที่มีต่อพระคัมภีร์ตอนนี้เปลี่ยนไปนะครับวันหนึ่งผมอธิษฐานนะครับแล้วก็พระเจ้าก็ให้ความเข้าใจมุมมองที่ผมว่าน่าสนใจก็เลยมีการมาแชร์ริ่งที่นี่ครับ พระเจ้าพูดถึงในพระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึง 3 การรับรู้ครับการรับรู้แรกเนี่ยเขาเรียกว่า เรื่องของการมองเห็นครับ เรื่องที่2เนี่ยเป็นสิ่งที่เคยได้ยินครับและเรื่องที่3เนี่ยเป็นเรื่องของ สิ่งที่มนุษย์เคยรับรู้อยู่ในใจครับ ซึ่งทั้ง3ส่วนเนี่ยทั้งตามองเห็นหูได้ยินมนุษย์คิดถึงเนี่ย นะครับล้วนแต่ใช้คำที่เขาว่าเคยจะหรือว่าเป็น past tense นั่นเองครับ seen heard and conceived เนี่ยเป็น past tense ทั้งหมดครับ ถ้าจะอธิบายให้ชัดเจนขึ้นครับ มันคืออะไรนะครับ สมมุติวงกลมวงนี้ครับเปรียบเทียบเป็นเสมือนกับอดีตครับ ในอดีตมันก็จะมีสิ่งที่เราเคยเห็นต่างบางอย่างได้ครับ คนเรามักจะประมวลหรือคิดแล้วหาหลักฐานที่เคยเห็นเคยได้ยินเคยรับรู้ครับในอดีตครับเพื่อมาประมวลว่าเขาจะสามารถเป็นได้หรือไม่ได้ครับ หลายครั้งครับ หลักฐานจากอดีตเหล่านี้ครับมันก็ทำให้เกิด การเป็นในปัจจุบันครับ บางคนก็คิดว่าผมอยากจะถามนิดนึงครับไม่ทราบว่าเราคิดว่าเหตุการณ์จากอนาคตครับหรือว่าเหตุการณ์จากอดีตล่ะครับที่เป็นตัวกำหนด ความเป็นของเราในปัจจุบันครับ บางคนจะตอบว่าเป็นเหตุการณ์ในอดีตที่มันทำให้เราเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับแต่ผมอยากจะยกเคสตัวอย่างเคสหนึ่งครับ สมมุติครับว่า ผมยกเรื่องของสีลมรถติดครับ ธรรมดาปกติครับ เราเดินทางไปสีลมวันศุกร์ตอนเย็นครับ ส่วนมากประสบการณ์ที่เคยผ่านมาครับคนก็จะรู้สึกว่ารถติดครับ มันคือเหตุการณ์ที่เคย เห็นเคยได้ยินและเคยรับรู้ครับในอดีตครับอยู่ในอดีตครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าหลายครั้งครับ ตอนที่เรากำลังจะขับรถไปครับมันเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนกับว่ามันอยู่ตรงนั้นเลยครับอยู่ในอนาคตที่ มันจะมีรถติดที่สีลมครับแล้วสิ่งเหล่านี้ที่อยู่ในอดีตที่มันไปอยู่ในอนาคตเนี่ย มันก็กำหนด ให้ปัจจุบันเนี่ยเราไม่ขับรถไปบริเวณที่มีสีลมรถติดครับ เปรียบเสมือนกับเหมือนเราจะไปท่องเที่ยวในต่างประเทศครับไปเกาหลีภายใน2อาทิตย์หน้า มันก็กำหนดให้ปัจจุบันเนี่ยเราต้องเตรียมตัวในการซื้อชุดกันหนาวหรือสิ่งต่างๆครับเพราะฉะนั้นครับหลายครั้งครับเรามักจะเอาสิ่งที่อยู่ในอดีตครับไปใส่ในอนาคตและสิ่งที่อยู่ในอนาคตครับก็กำหนดการเป็นในปัจจุบันครับ จากสิ่งที่เราเคยเห็นเคยได้ยินและเคยรับรู้ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าสิ่งที่ตามองเห็นหูได้ยินมนุษย์คิดถึงครับเป็นสิ่งที่มันจะไม่ได้เป็นสิ่งที่ พระเจ้าจัดเตรียมสำหรับคนที่รักพระองค์ครับวันนี้ผมมีข่าวดีจะบอกครับบอกว่าวันนี้ครับสิ่งอะไรก็ตามที่เราอยากจะเห็นมันเกิดขึ้นในอนาคตในชีวิตของคริสเตียนครับวันนี้ครับ มาดูหลักฐานในพระคัมภีร์ครับว่าพระคัมภีร์พูดยังไงครับเกี่ยวเรื่องของการสร้างอะไรบางอย่างในอนาคตครับ มาดูเคสของเปโตรด้วยกันครับ เปโตรเนี่ยในอดีตครับโดยชื่อของคนยิวครับชื่อซีโมนครับซีโมนเนี่ยถ้าไปดูเนี่ยก็เป็นภาพเหมือนขนนกครับ หมายว่าบุคลิกของเปโตรน่าจะเป็นคนโลเลเป็นเหมือนขนนกครับก็คือว่าสิ่งที่คนรับรู้ในแวดวงกาลิลีเนี่ยเปโตรคงเป็นคนโลเลลังเลไม่มั่นคงครับ แต่วันที่พระเยซูคริสต์เนี่ยผมเดาว่าพระเยซูก็คงรู้จักบุคลิกของเปโตรดีอยู่แล้วครับมีหลักฐานจำนวนมากมายครับที่จะบอกว่าเปโตรไม่มีทางสำเร็จไม่มีทางจะสร้างอะไรที่ยิ่งใหญ่ได้ครับ แต่วันหนึ่งที่เกิดขึ้นในวันที่เปโตรยังไม่มีหลักฐานของความสำเร็จอะไรเลยครับ พระเยซูตรัสกับเปโตรว่าวันนี้เจ้าคือเปโตรหรือเพโตรสครับก้อนหินใหญ่ๆเป็นแบบเหมือนกับหลบใต้เงาได้เวลามีแดดร้อนๆนะครับก็เลยเรียกตรงนั้นแหละว่าเปโตรคือเป็นที่พึ่งพิงได้มั่นคง เป็นเสาหลักอะไรประมาณนี้ครับพระเยซูเนี่ยใช้วิธีการตรัสครับสร้างจากสิ่งที่ไม่มีหลักฐาน เลยครับ เปรียบเสมือนครับผมนึกถึงภาพตอนที่ผมมีที่ดินครับแล้วก็มีตึกอยู่ เวลาผมเดินไปหานายช่างครับสิ่งที่ผมพูดทุกครั้งครับผมไม่เคยอธิบายว่ามันเป็นยังไงครับ เช่นตรงนี้ยังเป็นปูนโบกอยู่ยังไม่มีกำแพงครับสิ่งที่ผมพูดกับเขาคือว่าตรงนี้จะมีกำแพงนะพี่ตรงนี้จะมีกระเบื้องนะครับตรงนี้จะมีไฟ1ดวง2ดวง3ดวงครับผมอธิบายหรือพูดหรือว่าสร้างจากสิ่งที่อยู่ในอนาคตกับคนที่อยู่ตรงนั้นครับไม่มีหลักฐานอยู่ตรงนั้นเลยครับ นี่แหละครับวิธีที่พระเจ้าใช้ในการสร้างชีวิตของคนบางคนหรือว่าสร้างอะไรบางอย่างครับสร้างจากสิ่งที่ไม่มีหลักฐานครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับถ้าความเป็นไปได้ชีวิตของท่านครับไม่มีหลักฐานเพียงพอในอดีตครับ ชีวิตของท่านเองครับ มาดูเคสเยริโคเหมือนกันครับในอดีตครับเวลาจะล้มเมืองอะไรบางอย่างได้ครับเยริโคเนี่ยที่นางราหับเนี่ยอาศัยอยู่ใช่ไหมครับวิธีการทำลายเมืองแบบนี้ครับปกติครับก็ต้องใช้วิธีการถล่มโดยการใช้กำลังครับ สิ่งที่เคยเห็นเคยได้ยินคิดถึงครับก็คือใช้กำลังในการชนะเมืองนี้ครับ แต่วิธีการที่พระเจ้าให้ครับที่พระเจ้าใช้ครับเป็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินไม่เคยคิดถึงครับ ใช้อะไรครับใช้วิธีการเดินรอบครับ7รอบแล้ววันสุดท้ายอีก7รอบแล้วก็เป่าเขาสัตว์ที่เขาเรียกว่าโชฟาครับโชฟาเป็นภาพเหมือนกับแตรเขาสัตว์ครับที่ มีลักษณะของการ โค้งๆวงๆนะครับแล้วก็ ส่วนมากจะมาจากเขาของแกะตัวผู้ครับ เวลาเป่ามันจะมีเสียงก้องกังวานนะฮะ โดยรากศัพท์ในคำว่าโชฟาแปลว่าแหลมคมครับ และการเป่าโชฟาเนี่ยทำให้กำแพงมันถล่มได้ครับ เพราะฉะนั้นครับวิธีการที่พระเจ้าใช้ครับพระเจ้าไม่เคยใช้วิธีการสร้างอะไรจากหลักฐานในอดีตครับสร้างจากที่มันขัดแย้งหรือดูไม่มีเหตุไม่มีผลและไม่มีหลักฐานซะด้วยซ้ำครับ เหมือนกันครับในเคสของอับราฮัมครับ อับราฮัมครับ สิ่งที่เคยเห็นมนุษย์เคยได้ยินมนุษย์เคยคิดถึงก็คือว่าอะไรครับ วิธีการจะมีลูกได้ครับต้องโดย ความเป็นไปได้ทางธรรมชาติครับ และในช่วงเวลาที่อับราฮัมนั้นรอคอยครับพระสัญญาของพระเจ้าครับ แต่พระเจ้าสร้างกับอับราฮัมก่อนว่าจะมีสิ่งที่คิดไม่ถึงว่าคนแก่จะมีลูกได้ครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับเมื่อเราหลายครั้งครับเราไม่ได้ไว้วางใจหรือว่าเราพึ่งพาในสายตาหรือว่าเอาหลักฐานในอดีตมาใช้ในการสร้างอนาคตครับอดีตไปอยู่ในอนาคตครับอับราฮัมเลยตัดสินใจครับที่จะมีลูกกับนางฮากาครับก็เลยได้บุตรที่มาจากกำลังของมนุษย์ครับ บุตรที่มาจากหลักฐานในอดีตครับหรืออิชมาเอลนั่นเองจนกลายเป็นบรรพบุรุษของชาวอิสลามในปัจจุบันนะครับกลายเป็นหอกข้างแคร่ของชนชาติอิสราเอลนั่นเองนะครับ เมื่อวันนี้ครับไม่จำเป็นครับที่เราจะต้องมีหลักฐานในการสร้างในอนาคตครับวันนี้ครับขอบคุณครับวันนี้พระคัมภีร์ตอนนี้ให้ข้อคิดที่น่าสนใจครับเกี่ยวเรื่องของการสร้างครับสร้างจากสิ่งที่ไม่มีหลักฐานเลยครับขอบคุณครับ